ที่ท่านผู้ชมเห็นไปนะครับพรุ่งนี้ก็กลับมาเปิดได้แต่ก็ยังจำกัดการนั่งทานเพราะฉะนั้นหลายอย่างจึงหันไปทำธุรกิจที่เรียกว่า คลาวด์ คิทเช่น กันเป็นแล้วครับ นางสาวสุขุมาลย์ เลิศปัญญาโรจน์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายพาณิชย์และบริหารพาร์ทเนอร์ลูกค้าของ Grab ประเทศไทยเอาบอกว่ามาตรการล็อกดาวน์คุมเข้มการคุมโควิดเนี่ยมันก็ไปกระทบต่อร้านอาหารทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับปรับตัวกันหมดฮะโดยเฉพาะหันมาใช้วิธีเช่าพื้นที่ครัวในรูปแบบ คลาวด์ คิทเช่น ก็หมายความว่าปรุงส่งอาหารให้กับลูกค้าโดยที่ไม่มีหน้าร้านของตัวเองครับการเสนอขายหน้าร้านก็ไปอยู่บนออนไลน์ซะแล้วก็เมื่อทำเสร็จก็เรียกระบบ Delivery มาจัดส่งไปนะครับสำหรับการตัดสินใจทำอย่างนี้ก็เพราะว่าค่าเช่าพื้นที่ตั้งร้านนั้นมีต้นทุนสูงมากนะฮะและการใช้บริการ คลาวด์ คิทเช่น เป็นตัวลดต้นทุนได้เป็นอย่างดีด้วยและไปเพิ่มโอกาสการขายให้กับธุรกิจร้านอาหารได้มากขึ้นนะครับมองว่าหลังจากที่ควบคุมโควิดได้หรือโควิดนั้นหมดไปนี่นะครับ คลาวด์ คิทเช่น ก็จะโตต่อในประเทศไทยนะครับเพราะว่าเกือบสองปีแล้วที่คนไทยต้องสั่งอาหารผ่านระบบออนไลน์แล้วก็อยู่กับบ้านนะครับและที่สำคัญก็ถนัดในการสั่งแล้วก็ส่งแบบ Delivery ซึ่งสามารถลดต้นทุนค่าเช่าที่ของคนประกอบการด้วยนะครับสอดรับกับมุมมองว่า Food Delivery ยังโตต่อเนื่องจากมูลค่า หกหมื่นแปดพัน ล้านบาทในปี หกสาม จะเพิ่มขึ้นไปเป็น เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านบาทในปี หกสี่ และในปี หกห้า จะขยายตัวเป็น เก้าหมื่น ล้านบาทครับ